สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงดาวพระอาทิตย์ที่จะทำการโคจรยกย้ายในช่วงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ สิบหก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งในระยะเวลาหนึ่งเดือนเต็มตรงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาเกิดขึ้นค่ะ เราจะมาเช็คกันในคลิปนี้เลยนะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวสิงห์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะ ดาวพระอาทิตย์นั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือน ถือเป็นดาวประจำตัวของคุณเลยทีเดียวนะคะ ก็ถือว่าเป็นเจ้าภาพหลักสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ สิบหก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เป็นจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์ดาวประจำตัวของคุณโคจรมาอยู่ที่ราศีพิจิก นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตาค่ะและการมาอยู่ในเรือนพันธุครั้งนี้ได้มาร่วมกันกับดาวพระพุธและร่วมกันกับดาวพระศุกร์ซึ่งทั้งพุธและศุกร์เนี่ยโคจรตั้งรับอยู่ที่เรือนพันธุก่อนหน้านี้อยู่แล้ว ไม่พอเท่านั้นดาวพระอาทิตย์ที่มาอยู่ในเรือนพันธุครั้งนี้ก็ได้ทำมุมเล็งไปยังดาวพระอังคารด้วย ซึ่งดาวพระอังคารและดาวพระอาทิตย์นั้นถือเป็นดาวคู่อริ ถือเป็นดาวคู่ศัตรูต่อกันนั่นเองค่ะจังหวะที่ดาวประจำตัวมาอยู่ในเรือนพันธุ สมัยมองว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยนะคะ พันธุหมายถึงความมั่นคง พันธุจะหมายถึงตำแหน่งหน้าที่การงาน พันธุหมายถึงบ้านรถที่ดิน หลักทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ หมายถึงญาติพี่น้องพ่อแม่ ครอบครัว หมายถึงการสร้างเนื้อสร้างตัว หมายถึงการแต่งงานชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงาน มีเกณฑ์ที่จะได้สร้างครอบครัว ท่านใดที่วางแผนอยู่นะคะ หรือว่าท่านใดที่มีฤกษ์แล้ว หรือว่าไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายแล้ว ข่าวดีมันใกล้เข้ามาแล้วนะคะ มันชิด มันประชิดตัวคุณมากขึ้น ส่วนท่านใดที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วก็จะเป็นจังหวะที่คุณจะนึกถึงเรื่องของความมั่นคง มันก็จะคิดไปอีกสเต็ปหนึ่ง นะคะ เป็นเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะได้เป็นนายตัวเอง ใครที่เป็นพนักงานประจำอยากจะออกจากงานประจำมาทำธุรกิจส่วนตัวมาเปิดร้านมาเป็นนายตัวเอง จังหวะนี้คุณเริ่มได้เลย หลายสิ่งหลายอย่างจะเกื้อกูลพูนผลให้คุณได้ทำนะชาวลัคนาราศีสิงห์จะเป็นจังหวะที่คุณมีความผูกพันกับญาติพี่น้อง มีความผูกพันกับคนในครอบครัวมากขึ้น หรือมีเกณฑ์ได้เดินทางกลับบ้านไปหาญาติต่างจังหวัด สมมุติว่าคุณทำงานอยู่ในกรุงเทพแบบนี้นะคะ เดินทางกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ต่างจังหวัด เดินทางไปเยี่ยมญาติ หรือต้องไปร่วมงานใดๆของญาติก็ตามแต่ อย่างเช่นไม่ว่าบ้าน บ้านญาติเขาจัดงานขึ้นบ้านใหม่ บ้านญาติจัดงานแต่งนะคะ หรือมีกิจกรรมรวมญาติอะไรก็แล้วแต่มันจะได้เกิดขึ้นในระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนตรงนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ หรือไม่เช่นนั้นมันก็อาจจะมีธุระปะปังเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องมากยิ่งขึ้น มีธุระปะปังธุรกิจธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ของคุณบ้านรถที่ดิน ได้แบ่งที่แบ่งทางแบ่งโฉนด ได้พูดคุยในเรื่องของมรดก ได้พูดคุยได้วางแผนเกี่ยวกับทรัพย์สินนะคะ เป็นจังหวะที่คุณจะมีความโดดเด่นในเรื่องของทรัพย์สิน บางคนได้ทรัพย์สินใหม่ๆ บางคนได้ซื้อบ้าน บางคนได้ซื้อรถนะ ดาวพระอังคารจะเล็งอยู่ก็ตามนะ แม้ว่าจะเป็นคู่ศัตรูก็ตาม แต่โอกาสได้มันก็มีค่อนข้างสูงนะคะ บางคน อาจจะไม่ได้มือหนึ่งนะ อาจจะเป็นมือสองก็ได้นะคะ เพราะว่าดาวคู่อริมาเล็งอยู่แบบนี้ คุณอยากจะได้มือหนึ่ง แต่บางทีแล้วทรัพย์ไม่พอเก็บเงินไม่พอหรือรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะได้ไม่ต้องจ่ายหนักจนเกินไป เอามือสองแล้วกันแบบเนี้ยก็ไม่เสียหายนะคะ บางคนนะคะก็จะเป็นลักษณะที่ได้ทรัพย์มาใหม่ๆ หรือไม่เช่นนั้นบางคนมีบ้านอยู่แล้วมีรถอยู่แล้วก็เป็นโอกาสที่คุณจะได้ปลดหนี้ได้โปะหนี้บ้านนะคะ ได้ชำระหนี้เป็นเงินก้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือเกณฑ์ของชาวลัคนาราศีสิงห์ และอย่างที่ทราบกันดีว่าดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์ก็โคจรอยู่ในเรือนพันธุด้วย ก็จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นมีเสน่ห์มาก คุณจะมีการเงินที่โดดเด่น มีเงินเก็บ มีเงินก้อน บางคนนะคะก็จะมีทางออกในเรื่องของการเงิน ถ้าถ้าสำหรับใครที่ติดขัดนะ จะหาทางออกได้ หาทางแก้ได้นะคะ และคุณมีเกณฑ์ที่จะได้จบจากบางสิ่ง เพื่อที่จะได้ไปเริ่มบางสิ่งนะคะ ได้เริ่มทำสิ่งใหม่ๆ เป็นสิ่งที่คุณมีการวางแผนมานานแล้ว เป็นสิ่งที่คุณอยากทำ มันเป็น passion มันเป็นความมั่นใจในตัวของคุณเองนะคะ ตรงนี้จะทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทำได้ดี เป็นช่วงที่คุณขยัน เป็นช่วงที่คุณมีแรง มีกำลังนะคะ มี energy นะ ดาวพระอาทิตย์มาอยู่ในเรือนพันธุ มันเป็นเรือนของการสร้างความมั่นคง เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์คะ ใช้จังหวะช่วงนี้ในการก่อร่างสร้างตัวได้เลยใครอยากจะเริ่มเป็นนายตัวเอง ใครอยากจะซื้อบ้านซื้อรถ ใครอยากจะแต่งงาน ใครอยากจะวางแผนธุรกิจกับคนรักคู่รัก เริ่มคุย เริ่มวางแผน เริ่มในช่วงนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องระมัดระวังเลยนั่นก็คือดาวพระอังคารที่ทำการเล็งกันกับดาวพระอาทิตย์ในเรือนพันธุอาจจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นมีปัญหากับคนในบ้านนะคะมีความขัดแย้งกับคนในครอบครัวหรือว่ามีเรื่องในบ้านที่คุณจะต้องคิดหนักคนในบ้านอาจจะทะเลาะกันก็ได้ตัวคุณไม่ได้ไปทะเลาะด้วยแต่ตัวคุณก็รู้สึกอึดอัดใจอยากจะให้เขาทั้งสองฝ่ายคืนดีกันหรือไม่เช่นนั้นก็จะมีเรื่องของการขัดผลประโยชน์กับญาติพี่น้องมีปัญหาจุกจิกใจน้อยใจคนในบ้านแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะมันมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้ทะเลาะกับคุณพ่อทะเลาะกับคุณแม่ทะเลาะกับญาติพี่น้องมีเรื่องน้อยใจมีเรื่องงอนกันหรืออะไรก็ว่ากันไปมันจะมีปัญหาจุกจิกใจเกี่ยวกับคนในบ้านถ้าไม่เช่นนั้นสุขภาพของคนในบ้านอาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยถ้าไม่เช่นนั้นของเสียของพังภายในบ้านจะมีเกิดขึ้นนะคะก็ลองดูว่าอาจจะเกิดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพราะว่าอย่างไรก็ตามดาวคู่อริที่มันเล็งกันแบบนี้คือมันเล็งมายังดาวประจำตัวของคุณแล้วมันจะเจอปัญหาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ไม่ได้พูดให้คุณกลัวนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์มันไม่มีใครล้มคุณได้ง่ายๆหรอกคุณเป็นลัคนาราศีที่ยืนหนึ่งยืนหยัดมากๆนะชาวสิงห์นะคะเมื่อเจอกับปัญหาคุณจะมีไหวพริบดีในการแก้ไขปัญหาเพราะดาวพระอาทิตย์มาอยู่ในเรือนพันธุร่วมกันกับดาวพระพุธ พุธกับอาทิตย์เป็นดาวคู่มิตรเป็นดาวแห่งการคิดการแก้ปัญหาพุธกับศุกร์เป็นดาวคู่ธาตุน้ำเมื่อมาเจอกันจะทำให้การเงินหมุนไหลดีมากยิ่งขึ้นการพูดการเจรจาการติดต่อการประสานงานก็ราบรื่นใครที่เป็นชาวสิงห์ที่ทำงานเป็นนายหน้าตัวกลางตัวแทนหรืองานที่ต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการพูดพิธีกรการสอนครูอาจารย์แบบนี้นะคะจะมีมุมที่ดีหรือทนายความวิศวกรนะจะมีมุมที่ดีมากขึ้นนั่นเองค่ะส่วนอาทิตย์กับศุกร์เป็นดาวคู่สมพลตรงนี้จะส่งผลดีในเรื่องของการเงินนะคุณจะมีเกณฑ์ได้โชคจากคนในบ้านได้โชคจากอายุพ่อแม่เลขที่เกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่นะวันเดือนปีเกิด เลขบ้านเลขรถแบบนี้ค่ะมีเกณฑ์ที่จะได้รับนะคะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุนจากผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่เพศหญิงเขาจะให้การช่วยเหลือคุณดีมากๆก็ลองสังเกตดูในระยะเวลาหนึ่งเดือนตรงนี้นะคะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆอย่าลืมหมั่นทำบุญทำทานและอย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะคะแล้วสิ่งดีๆจะถือว่าเป็นสิริมงคลให้กับคุณนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ